ต้องทีไ
พ่อครัว
ร่นิตยา
พี่งากินไม่หมดหรอกนะ
ลานกลางเต็นท์ไร่นิตยา
ต่อแก้วดิเดี๋ยวจะเอาทับกัน
เดี๋ยวฮะ
นี่เฉย
เหรอ ร้อนชิบหายเลย บ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า คิดยังไงกันเนี่ย
หายแล้วหายแล้ว
บรรยากาศยิ่งกับไปเชงเม้งอีกเนี่ยฮะ
โอ้ยใครเอาพัดลมมาเนี่ย
เอาเนี่ยแค่บางอย่าง
เฮ้ยมันมีกินอับๆนะอับๆนะ
ลงน้ำเลย
เราหาสองหูให้เจอเกี่ยว
เดี๋ยวยังมีอีกตัวนึงอ่ะ
เกี่ยวสามหู
สามหูไป ทีละหู
เก่งอย่างนี้ยัง
ทั้งหมดกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 คน หนาวไม่หนาวดูเอา เริ่มเย็นยัง
เออดีหน่อยเพราะว่าไอเนี้ยกันแดดได้ดีนะเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นธรรมดาแล้วว่ามันไม่อยู่ ใช่เพราะว่ารู้สึกสัมผัสได้ไงว่าเอ้ยแบบมันไม่ได้แบบอ้าวๆระอุ
ปกติมันจะระอุ
ใช่ใช่มันจะระอุ
ถ้าไม่มีเครื่องยูวีคงทะลุ
ใช่ก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันไม่ได้ระอุอ่ะมันเลยคล้ายอยู่ใต้ต้นไม้
ไม่งั้นมันจะแพงเหรอ
เชฟเริ่มทำอะไรบ้างแล้ว
เฮ้ยเชฟ ข้าวสวยที่ผมมาเนี่ยนะ ทำไม่ทำอะไรภายใน2 ชั่วโมง
เออนี่ได้พูดถึงนะ เชงเม้งน่ะปอน
ก็กะไป
เหรอ แต่มันไม่มีที่ปักหมุดอะเนาะ
นี่ก็ ดึงเชือกยาวหน่อยให้มันเลยรัศมีหลุม ตอกได้หมด
อ๋อ เนาะดีกว่าที่ว่าไปเช่าทีละเท่าไหร่500ใช่ไหม
โมคาปอตโมคาปอต
พี่อยากไปชวนเด็กมาด้วย
เออ ไม่งั้นก็ชวนแล้ววันนี้ก็นี่มันกรองแสง
อ๋อเขาไม่หยุดใช่ไหมคะ
เขาวันเสาร์ไม่หยุดเมื่อก็หยุดเมื่อวาน ถ้าวันนี้ก็หยุดก็จะชวนมาแล้ว
อ๋อ มายังมายัง
เฮ้ย
ยังนี่มาดูดิมาดูข้างบนดิ
เห็นเสียเลย
ยังไม่มา
ยังไม่ขึ้นนะคุณ แล้วเดี๋ยวมันก็
เฮ้ย
กินดีอะ
เดี๋ยวมันค่อยๆงอก
พาไปหาหมอ
ค่อยๆค่อยๆผุดมาเนี่ยเห็นไหม
มายัง
ยังเนี่ยอ้วนดูนะ ยังแห้งๆอยู่นะ ไม่รู้มันจะขึ้นมาเปล่ารู้อัดแน่น
น้องนะ ต้มน้ำแล้วลวกมือเนี่ยลวกมือ
ดูเยอะ
นะถ้ามีกระเด็นตรงนี้หน่อยๆนะ
มาดูพ่อครัวนุ
ต้องใส่เกลือไหม
ปรุงอาหารคืนนี้ นี่อะไรนะ หมูหมักบาร์บีคิวหมูหมักซอสบาร์บีคิว นี่ครับเชฟ
คิว
ไม่มีเมียนะครับ มีเปล่าไม่มีนะมีไหม ไม่มีเมืองไทย
ไม่มีในเมืองไทย รัสเซียเราตีหมด
อืม
อันนี้หมูหรือเนื้อเนี่ย
ไทยไม่มี
อันนี้หมูครับ
ผ่านมาประมาณ2 ชั่วโมงร้อนเหมือนเดิม
นายลิน
นะ
นายลินกินเนื้อมาเนี่ย
อ๋อแบบเร็วๆปึ๊บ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 เหรอเดี๋ยวตอนกลางเต็นท์
ตัวโลละพันอดไปแล้ว ไม่กินกับพี่
กางเสร็จแล้วหลังจากที่กางเสร็จแล้วครบทุกเต็นท์
ไม่รู้
1
อยากจะนอน
2 3 4แล้วมีนี่อีกหลังหนึ่ง เริ่มจะมืดแล้วทำกับข้าวเดี๋ยวมืดเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกรอบนึง
ยาแก้ความดำด้วย
กำลังเตรียมกับข้าว
ไปดูฝั่งนู้นเนี่ย
นี่นะไปพ่วง
พ่อครัว
ลืมกินยา ลืมกินยา
เดี๋ยวจะพาเดินลุยน้ำ ใส่อะ
โกนไปด้วยเลยนะใบนงใบนั้นหายหมด
น้ำน่าจะเย็นๆ ไปถึงไหนถึงนู่นเลยเหรอ
ถึงแค่ตรงเนี้ยเดิน
ที่รถกระบะ
ไม่ถึงดูแล้วสะดุดอันนี้ไง สะดุดเต็นท์
มืดแล้วนะครับตอนนี้ บรรยากาศเริ่มมืดแล้ว ยังพอมีแสงอยู่บ้าง แสงสุดท้ายของวันนี้ เดี๋ยวมืดๆจะมาถ่ายอีกรอบตอนนี้ดูตอนโพเพลก่อน
หรืออันนี้ออกไหมเอา ไม่รอด ไฟสวยมาก
หมดไปเท่าไหร่ เป็นแสนนะ
Just like shining star 서로 바라보는 이곳 I'll be always by your side Sunny day you make my dream
ตอนนี้มืดสนิทแล้วครับ
มันดูว่าเป็นเขตอะไรเขตเต็นท์อ่ะ
มืดแล้วกับข้าวเรียบร้อย
เขาทำ
พร้อมทาน
นับจากที่ลงขึ้นไปมันก็ความเร็วได้หมดเกือบแบบไม่ถึงรอบ แต่ถ้าเอารอบเลยก็ต้องลดสายขึ้นมาเริ่มไม่ต้องเริ่มจากพื้น
ก็ดีอ่ะ
มีเตะ
อันนี้
นี่ต้มไก่ต้มยำไก่ครับ
ต้มยำไก่
กั้งคือ
เช้าแล้ว 7 โมง
รอพี่ต่อที่กาแฟให้อยู่เนี่ย
เอาเหรอมาเดี๋ยว เย็นนะอุณหภูมิ เท่าไหร่ครับ20 องศาโอเค
อธิบายด้วยดิ
รีวิวอาหาร พูดดินี่ทำอะไร
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่า
อุ้ยตก
เจียว
ขอมาอีกนิดนึงนะ
แม่ครัวแบบ
อันนี้
ใส่เกลือพอแลมพอแลมนะ
ยำเจียวทำข้าวต้มครับ
สมัยคาชายเรียกเขาผู้กอง
ผู้กองเหรอ เจอด่านเป็นเข้าอ่ะเจอด่านเป็นเข้า
ทุกวันนี้ก็ยังเรียกผู้กองอยู่
ไม่เลื่อนเป็นผู้พัน
ยศไม่ขึ้น